สวัสดีครับสำหรับใครที่ชื่นชอบละครดังอย่างเรื่องวันทอง EP นี้ SEK WNC Channel จะพาทุกคนมาชมวัดที่ปรากฏอยู่ในฉากของละครดังเรื่องนี้ครับ และวัดแห่งนี้ก็คือวัดสิงห์ที่ตั้งอยู่ในอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะครับ ซึ่งวัดสิงห์แห่งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวสามโคกเลยทีเดียว เนื่องจากวัดสิงห์แห่งนี้ก็มีอายุยาวนานเก่าแก่ราว 200 กว่าปี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางเลยทีเดียวครับ จุดแรกที่พาทุกคนเข้ามาชื่นชมวัดสิงห์แห่งนี้นะครับ ก็คือศาลาดินซึ่งเป็นวิหารที่ไม่มีผนังกั้นนะครับ ตัววิหารยกสูงจากพื้นประมาณ 1 เมตรนะครับ ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อสำคัญ 2 องค์นะครับ ก็คือด้านหน้าเป็นหลวงพ่อโต พระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศิลปะอยุธยานะครับ คนส่วนใหญ่ก็มักจะมาขอพรจากหลวงพ่อโตนะครับ และก็ส่วนใหญ่ก็จะได้รับพรนั้นตามปรารถนาเลยนะครับ ส่วนด้านหลังของหลวงพ่อโตนะครับ ก็คือหลวงพ่อเพชรซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางสายญาติหรือพระนอนนะครับสำหรับองค์หลวงพ่อเพชรผู้คนที่ได้รับพรตามปรารถนาก็มักจะนิยมนำมะพร้าวมาถวายท่านนะครับ ถัดจากศาลาดินนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะครับ รวมไปถึงโกศพระยากราย ซึ่งเป็นโกศที่บรรจุอัฐิของพระเถระชาวมอญนะครับ ที่อพยพมาจากเมืองมอตมะ อายุราวกว่า 200 ปีนะครับ ก็เป็นศิลปะ แล้วก็เป็นรูปทรงที่หาดูได้ยากเลยนะครับ บริเวณเดียวกันกับโกศพญากรายนะครับ ก็จะเป็นวิหารน้อย ซึ่งเป็นวิหารที่มีรูปทรงแบบโบราณสมัยนิยมกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็คือเป็นรูปทรงฐานเรือสำเภาภายในวิหารน้อยก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปเก่าแก่เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนบริเวณด้านในของพระอุโบสถเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระประธานที่เป็นศิลปะอยุธยานะครับ รวมไปถึงพระพุทธรูปที่เป็นศิลปะอู่ทองที่มีความสวยสดงดงามอยู่หลายองค์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าใครมีความศรัทธาและความเชื่อในการกราบไหว้บูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็แนะนำให้เข้ามาที่วัดสิงห์แห่งนี้นะครับสำหรับวัดสิงห์นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพก็จะประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบการเที่ยวชมกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึง เรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นที่เป็นตำนาน ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่อง SEK WNC Channel นะครับ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่างๆจากทางช่องนะครับ ก็ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ SEK WNC Channel ต้องลาทุกคนไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ แล้วก็ลากันด้วยเจดีย์สวยๆจากวัดสิงห์สามโคกปทุมธานีครับ